สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีคลิปนี้ เราทำยำสาหร่ายว่ากาเมะไปวัดกันนะคะ
ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไหลไปหาอารมณ์ตลอดเวลา เดี๋ยวก็หลงไปดูหลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรส หลงไปรู้สัมผัสทางกาย หลงไปรู้อารมณ์ทางใจไปคิดไปนึกไปปรุงไปแต่ง นี่คนทั่วๆไปสัตว์ทั่วๆไปเป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น ทำไมมันต้องไหลไปเพราะมันหิว มันหิวอารมณ์นะ มันอยากได้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ อยากได้สิ่งเหล่านี้ ได้มารักษาด้วยแล้วมีปัญญาเห็นแต่ทุกข์ล้วนๆเนี่ยจิตจะไม่มีทางไหลไป เพราะฉะนั้นจิตไม่มีไหลไปไหลมานะ จิตเสถียร นะ แต่ยังไม่ใช่ไหลไปเพราะไม่ไหลไปเพราะวิมุตติความหลุดพ้นโคลานกันนะพวกเราขณะนี้จำนวนมากนะไหลรู้สึกใจแล้วนะ ก็ดูมันไปดูกายดูใจก็ทำงานไปจะเห็นว่ามันเป็นไตรลักษณ์อย่าลืมกายอย่าลืมใจกายมีอยู่ก็รู้สึกนะจิตมันมีอยู่ก็รู้สึกไปเรื่อย พอรู้สึกแล้วก็รู้กายอย่างที่มันเป็นกายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจิตเป็นไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น คำว่าเห็นโลกคืออะไรเห็นโลกก็คือเห็นรูปกับนามเห็นกายกับใจนี้คำว่าโลกไม่ใช่สิ่งอื่นนะ โลกก็คือ กายยาวานาคืบกว้างศอกที่มีใจครองก็คือรูปธรรมนามธรรมนี่แหละที่เรียกว่าโลกครั้งแรกท่านก็เฉยเฉย ครั้งที่สองก็ยังเฉยนะ ก็ทิ้งเวลาให้เดินนั่งนอนมันเป็นรูปยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เรายืนเดินนั่งนอนเนี่ยค่อยๆถอนความเห็นผิดว่ามันเป็นตัวเป็นตนไม่ใช่จิตไอที่เคลื่อนไหวไม่ใช่เราเคลื่อนไหว กายกับจิตไม่ใช่เราหรอก พวกเราตอนนี้มีการแบ่งแยกภายในภายนอกอยู่ เวลาเราภาวนาเรารู้สึกว่าจริงจังไปหมด อยู่ก็ปาดหน้าโมโห
มาถ่าย ดูมัน เอา ถ่ายไว้ไง
โอ ทั่วไปชาวบ้านทั่วไปมาได้ยังไงคะ
ไว้ใจแม่แม่เยอะ
อายังกาโย อาจิ รัง มิได้ตั้งอยู่นาน เปตวิญญาโน วิญญาณ ชุโธ
อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับยำสาหร่ายว่ากาเมะมาวัดกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ